ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชนนะครับในรายการ Technical Trading by AIRA นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์ภาพรวมซึ่ง แล้วก็ตอบถามนักลงทุนทุกท่านนะครับเราคง ไม่มีอะไรวิเคราะห์เยอะภาพรวมแบบซบเซาสุดขีด นะครับเรียนเชิญท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของ aira เราก็ได้นะครับมา ร่วมรับ เข้างานสัมมนานะครับของ aira เราในวันเสาร์ที่ 18 ที่จะถึงเนี่ยนะครับช่วง 9 โมงถึง เที่ยง 45 นะครับเราจะมีทั้ง Global Trading หุ้นในประเทศแล้วก็ตัวผมเองนะครับมาเจอกันตัว เป็นๆนะครับถ้าท่านใดสนใจ ก็ จองผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ภาพรวม ก็ค่อนข้างซบเซาขอบคุณนะครับ ก็แห้งมาก ก็ค่อนข้างซบเซานะครับภาพรวม วันนี้มี EA โดนอีกแล้วนะครับออกงบมากำไรต่ำมากนะครับร่วงเละเทะนิวโลอีกแล้ว เราจะไปถึงไหนเนี่ย โอ้ยยาว ตาย ลงอย่างกับหุ้นปั่น ที่งบสวยก็จะเป็น CPO นะครับซึ่งเราก็แนะนำซื้อโอ้โหเบเกอร์วีแกปกระโดดเลยนะครับ ก็ยาวๆไปรอบนี้น่าจะกลับไป 66 67 นะครับสำหรับ CPO มันก็จะมี WHA ก็มาจิ้นดีขึ้น <coughs> งบก็คง 15ก็คือหมดแล้วนะครับ วันที่15นะครับก็คือ45วันหลังจากปิดงบ ก็ คงไม่มีอะไรสำหรับเรื่องงบ นอกนั้นก็เงียบยิบ ดูคำถามท่านนักลงทุนกันดีกว่า ไม่มีเลยนะครับ น้อยสวัสดีครับ ถาม PSTC ก่อนประกาศงบบอกว่าจะฟื้นแล้วก็ไม่เห็น ไปนะครับไม่มีอะไร ดีเฟคุณชันชัย ก็ ไซเวย์นะครับ838ถึง845ประมาณนี้นะครับ ต้องเบรก845ได้ถึงจะเป็นดูดีขึ้น สาครสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับไซมอนถาม K-Bank ก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ถึงรอบเขาแล้วนะครับมีอยู่ก็ let profit run นะครับไปดูอีกที1136ถ้าแจกกระ take profit นะครับ AOT ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าทะลุ 67.50 ได้ น่าจะกลับไป 71 72 ได้นะครับ เจอ AOT งบออกยังเนี่ย ไม่ออกเนาะ ก็ลุ้น นะครับ ค่าเงิน โอ้ยไม่มีอะไร เด้งเฉยๆลงมา4วันติด 4-5 วันติดแล้วก็เด้งสั้นๆ ธนาคารกลางก็ฝืนไม่ได้นะครับ หมดเงินไป จากเงินทุนสำรองที่หายไป 15,000 ล้านเหรียญก็ตกประมาณ 500,000 ล้านเนี่ย ก็ช่วยอะไรไม่ได้ลงกลับมาที่เดิม มันฝืนไม่ได้นะครับตลาดรวม คุณชาญชัยแชร์แล้วนะครับครับขอบคุณครับ <coughs> ตลาดเงียบเหงามากท่านผู้ชมกันนิดเดียว ว่างก็มาเจอกันนะครับวันเสาร์ 9 โมงถึงที่จามจุรีสแควร์ชั้น 17 นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย น่าจะมี อาหารกลางวันอาหารกล่องเลี้ยงนิดนึง ตลาด ซึมเศร้าจริงๆนะครับ อยู่เพราะว่าซึมเศร้าสุดขีด ครับก็ คงประมาณนี้นะครับก็เป็นไปตาม ตอนนี้ก็คือทุกอย่างเป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานตามผลประกอบการ นะครับที่ออกมา งบสวยไม่สวยอย่าดู bottom line อย่างเดียวครับนักลงทุนให้ดู margin เป็นหลักนะครับว่า เขาสามารถทำกำไรได้ดีหรือไม่ดี นะครับอย่าดู bottom line จุดเดียว ครับ ก็ฝากงานประชาสัมพันธ์งานสัมมนาของ aira อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเค ไม่มีอะไรจริงๆตลาด โอเคแล้วเราจะมาคุยกันในมุมมองลึกๆคำถามลึกๆในงานสัมมนานะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ